พบกับผมนาย Shorty Bluejova กับ Achroma Tides เกมแนวแอคชั่น roguelike กราฟิกสไตล์อนิเมะที่ทำออกมาได้ค่อนข้างดูดีเหมือนกันครับ ส่วนโหมดการเล่นในช่วงต้นนะครับ ก็จะมีการเล่นตามเนื้อเรื่องนะครับ ไว้ปลดล็อกคอนเทนต์ต่างๆ แล้วก็จะมี daily ที่เป็น quest ประจำวันลงแล้วก็จะได้รับพวกไอเทมไปติดตั้งให้กับตัวละครนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับ special อันเนี้ยจะเอาไว้ใช้ในการฟาร์มหาทรัพยากรต่างๆ เพื่อใช้ในการอัปเกรดตัวละครนั่นเอง และเกมเนี่ยเราสามารถจัดทีมได้สูงสุด 3 คนสามารถสลับในการต่อสู้ได้เลย เอาล่ะเดี๋ยวเราเริ่มต้นของจริงเลยกันละกันครับ เดินมาคุยกับโทรศัพท์ครับ เลือกได้เลยว่าเราจะเอา buff อะไรนะครับ ส่วนตัวผมเหรอ เอาอันนี้ละกันกดค้างไว้ครับ จะสร้างความเสียหายได้มากขึ้นนะครับผม โอเค เข้าประตูไปได้เลย แบบนี้มาสู้กับพวกสไลม์น่ารักมากเลยครับ อยู่ในท่อครับผม การโจมตีก็กดแตะหน้าจอรัวๆๆได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีการกดค้างแต่ละตัวก็จะไม่เหมือนกันนะ ถ้าเป็นตัวนี้ก็คือเขาจะถอยหลังฟาดแบบนี้นะครับผม แล้วก็ skill เนี่ยกดที่รูปตัวเองด้านล่าง แต่ว่าต้องรอให้มันสว่างสว่างหรือว่าดูหลอดสีฟ้าก็ได้ หลอดสีฟ้าเต็มก็คือกดใช้ได้เลยแบบนี้เป็นต้นนะครับผม ส่วนเรื่องของการหลบหลีกเนี่ยก็คือให้เรากดสไลด์หน้าจอนี่แหละ แต่ถ้าเกิดว่าเราทำได้ถูกจังหวะมันจะเป็นการ parry แบบนี้นี่เองครับผม โดยรวมก็ไม่ได้ยากอะไรครับ ก็เล่นชิวๆได้เลยด้วยมือข้างเดียวนี่แหละครับ อีกข้างหนึ่งจะทำอะไรก็แล้วแต่ พอจบการต่อสู้ก็มี buff สุ่มๆมาให้เราเลือกอีกแล้วครับท่าน ผมอยากได้พวกตีแรงตีเร็วไม่ค่อยมีเลย มันจะมีแบบ skill สนับสนุน skill ของเราอีกทีนึงอ่ะ งั้นก็เอาอันนี้ไปเลยกันละกันเนาะเอาล่ะคราวนี้ก็เข้าไปอีกประตูนะครับ ดูซิว่าจะสู้ที่ไหน อ้าวสู้ที่เดิมโอเค ไม่มีปัญหา เจอพวกแก๊งสไลม์น่ารักอีกแล้วครับท่าน เปลี่ยนตัวเล่นบ้างดีกว่า ยังไม่ได้เปลี่ยนตัวเลย ดูด้านล่างเห็นว่าด้านล่างมีอีกคนนึง คนนี้ก็จะเป็นสายแทงธาตุไฟครับผม คิดว่าไม่น่าจะเหมาะกับสู้ในนี้นะ ในนี้มันธาตุน้ำเต็มๆเลย แล้วก็ความแตกต่างเลยก็คือตัวเนี้ยเวลากดค้างจะเป็นการตั้งโล่นั่นเองนะครับผม ศัตรูอยู่ไหนเดี๋ยวล็อกเป้าก่อน โอเคเจอแล้ว ปุ่มล็อกเป้าก็คืออยู่ข้างๆกับปุ่มกดยานั่นเองนะครับผม อันนี้เผื่อหาศัตรูไม่เจอไง ผมไม่ค่อยชอบที่มันเป็นแนวตั้งเพราะอย่างนี้แหละ คือเกมแนวเนี้ยมันน่าจะเป็นแนวนอนนะ เราจะได้มองเห็นศัตรูในด้านข้างได้ง่ายๆไง อันนี้คือเล่นแนวตั้งเนี่ยเผลอๆเวียนหัวได้ด้วยเลยนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ความถนัดส่วนบุคคลกันละกัน โอเค จบไปอีกหนึ่ง wave นะครับ ดูซิ buff รอบนี้ได้อะไรเอ่ย เดินเร็วขึ้น 4%ใช้ skill แรงขึ้น 30%เวลากดค้างไว้พลังโจมตีปกติจะมากขึ้น 30% อันนี้ก็น่าสนใจนะ เดินทางมาห้องต่อไปก็ยังคงสู้ที่เดิมครับ แต่ว่ามันเป็นกอบลินแล้วครับผม หน้าตานี่ยังหลอนเลยครับ เปลี่ยนตัวเล่นก่อนตัวนี้ไม่ถนัด นี่เป็นไง ล็อกเป้าก่อน โอเค ไป skill ได้ยัง อีกนิดเดียว skill โอ้โห เวียนหัวเลยบอกให้ <laughs> อุ้ยโดนสวน แล้วไงล่ะ เราเร็วกว่า พูดถึงจะตายเลยเหมือนกันนะ ปั๊มยาหน่อย อุ้ยปั๊มไม่ทัน มันมี skill มาให้เลือกก่อน เอาอันไหนดีนะ เอาในนี้กันนะเป็นสีส้มครับเอานี้เลย อันนี้เขาบอกว่าต้องหลบด้วยเนาะถ้าเกิดว่าไม่หลบก็จะไม่ได้ผลสกง skill นะครับอุ้ย บอสครับผมมันมีโล่งั้นต้องตีด้านหลัง โอเคครับเมื่อกี้มันมีการชาร์จทุบใส่เราด้วยนะครับงั้นจริงๆเล่นตัวนี้ก็ง่ายๆเลยสไลด์มาด้านหลังแล้วตีรัวๆๆเลยก็ได้นี่หว่า มากอบลินยังไง ถอยก่อนถอยก่อน รอมันง้างก่อนก็ได้แล้วค่อยถอยโอเค โล่แตกเลยครับผม mana ผมเต็ม skill อีกรอบนึงเรียบร้อยครับสวยๆ ทีนี้เราไปเปิดกาชาปองกันบ้างดีกว่าครับอยู่ด้านล่างของหน้าจอเลยเท่าที่ผมเห็นตอนนี้มันจะมีทั้งหมด4ตู้ครับมันจะแยกเป็น2ประเภทก็คือตู้ตัวละครอันนี้ก็คือมีโอกาสได้น้องคนนี้ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ตู้อุปกรณ์ก็มีโอกาสได้อาวุธของน้องเขาค่อนข้างเยอะแล้วก็เป็นตู้ทั่วไปอันนี้ไม่ได้มี pick up ใครเป็นพิเศษอันนี้ก็อาวุธทั่วไปเพราะฉะนั้นผมเปิดตู้แรกสุดเลยกันแล้วกันครับเปิดได้ทีเดียวจัดมา ดูซิว่าจะได้อะไรดีๆกับเขาบ้างไหม อันนี้ต้องดึงด้านขวาเห็นไหมมันมีเนี่ยให้ดึงนะครับตอนแรกผมก็รอไปดิมันให้ทำอะไรมันก็ไม่บอก อุ้ยสีม่วงเหรอ มันควรจะเป็นสีทองนะถ้าสีม่วงผมว่าเฉยๆว่ะโอเคอาวุธมาก่อนเลยครับแม่ ดูจากทรงแล้วจะได้ตัวละครกับเขาไหมเนี่ยก็เป็นอาวุธล้วนๆ โอ้โห สีม่วงคืออันนี้ อันนี้ด้วย อย่างเค็มครับเค็มปืดเลย ส่วน rate กาชาปองเกมนี้เขาบอกแค่ว่าน้องหน้าตู้เนี่ยมีโอกาสได้ 1.25% นะครับแต่เขาไม่รวมไว้ให้ไงว่าเป็นตัวละครกี่เปอร์เซ็นต์ของกี่เปอร์เซ็นต์อะไรแบบนี้ ทีนี้เรามาที่ character เพื่อทำการอัปเกรดตัวละครกันครับผมชอบน้องโซฟีที่สุดก็คงจะต้องเล่นน้องคนนี้ต่อไปนะครับเข้ามาแล้วหน้าแรกก็จะเป็นพวกรายละเอียดเกี่ยวกับน้องเขาเนาะสกง skill stat เป็นยังไงอันที่2ก็คือการเพิ่มเลเวลกด auto ไปเลยก็ได้นะครับผมโอ้เลเวลขึ้นไป37เลยเนี่ยงี้น่าจะเล่นง่ายขึ้นเยอะเลยล่ะส่วนต่อมาอันนี้ก็ต้องเปิดกระชับปองซ้ำให้เจอน้องเขาก่อนน้องเขาจะมาทำการเลื่อนดาวได้จะมีการบวกทั้ง status แล้วก็ความสามารถเสริมเข้าไปอีกด้วยนะครับให้ตีแรงขึ้นนู่นนั่นนี่ส่วนการอัปเกรดก็คือการปลด limiter ให้ max level มันสูงขึ้นนั่นเองครับและอันสุดท้ายคือ Equipment อุปกรณ์สวมใส่นะครับผมซึ่งตอนนี้ผมก็เปิดกระชับปองมาได้หลายอันใช่ไหมและส่วนสุดท้ายก็คืออุปกรณ์นั่นเองนะครับผมเมื่อกี้เราเปิดกระชับปองมาได้เพียบเลยใช่ไหมก็ลองมาใส่ดูแล้วก็ต้องดูความสามารถด้วยนะครับว่ามันเหมาะกับเราหรือเปล่าแล้วก็ดู stat ด้วยนะอันนี้คือโจมตี30ป้องกัน5ใช่ป่ะและอันนี้คือดูดเลือดนั่นแหละครับเวลาเราโจมตีจะมีโอกาสที่จะเติมเลือดให้กับเราด้วยครับแต่ว่ามันจะเติมให้แค่ 1% ของ damage ที่เราทำได้ส่วนอันนี้เพิ่มความแรงของธาตุ 60% ผมคิดว่าอันนี้ work นะถ้าเกิดว่าน้องเขาไปโจมตีตัวที่ชนะทางอ่ะและอีกอันนึงขึ้นที่ 6% ผมว่ามันเฉยๆไปหน่อยงั้นติดอันนี้ดีกว่าเนาะ ส่วนอื่นๆเนี่ยอารมณ์ประมาณ rune เลยแต่ว่าผมไม่มีสักส่วนเลยก็ติดไว้ก่อนกันละกัน ส่วนการอัปเกรดอุปกรณ์ให้ท่านผู้ชมเปิด Inventory หรือว่ากระเป๋าขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วเราก็คลิกที่ item ได้เลยนะครับ มันจะมีคำสั่ง Level Up ก็ Level Up เนาะตรงๆ แล้วก็จะมี Limit Break ก็คือจะต้องหาของซ้ำเมื่อกี้เราเปิดได้ซ้ำถูกป่ะ นั่นแหละเราเอามา Limit Break ได้นะครับผม ส่วนอันสุดท้ายคือการอัปเกรดเอาไว้เลื่อนระดับ Max Level ของอุปกรณ์นั่นเองครับ ส่วนอุปกรณ์ไหนเราไม่ใช้แล้วเราสามารถเอาไปขายได้ ด้านขวาล่างมีคำสั่ง Sell Multiple อยู่ ก็เลือกเลือกเลือกได้เลย แล้วก็กด Sell เท่านั้นเองครับ ส่วนเสริมอื่นๆของเกมนี้ก็ดูด้านขวาของหน้าจอครับ มันจะเป็นพวกแบบรางวัลกิจกรรมประจำวันอะทำ quest ประจำวันก็ได้ของนู่นนั่นนี่ประจำสัปดาห์รวมไปถึง achievement ต่างๆ ก็จะอยู่ที่นี่ ส่วนร้านค้าก็ไม่ค่อยมีอะไรครับ เขาจะขายแบบขายจริงๆอ่ะใช้เงินในเกมซื้อเอานะครับ ก็จะมีทั้งพวก Monthly Pass ที่เราจะได้รับเพชรทุกวันอะไรเงี้ยเป็นต้น ส่วนด้านล่างก็จะได้เป็นพวกวัตถุดิบต่างๆ อะไรแบบนี้ ส่วน bundle ก็คือเอาเพชรที่เรามีเนี่ยแหละครับไปแลกของได้เลยขาดอะไรแล้วอยากเปย์ก็เต็มที่ แล้วก็จะมี Welcome Bundle ด้วยนะครับ ขายในราคาถูกก็ถูกจริงๆครับ 33 บาทก็ได้ของค่อนข้างเยอะคุ้มมาก ส่วนการตั้งค่าของเกมนี้ก็ด้านขวาบนเลยครับ ที่เป็นรูปฟันเฟืองนั่นเองครับ แตะเข้าไปได้เลย จะเห็นว่ามีการปรับเสียงนะครับ แล้วก็มีการปรับ FPS นะครับ แล้วก็กราฟิกด้วยนะ แล้วภาษาเนี่ยก็อย่างที่เห็นครับว่ามันไม่มีภาษาไทยในขณะนี้นะครับ แล้วก็เกมเนี่ยเขาไม่ได้บังคับล็อกอินด้วยท่านผู้ชมจะต้องมาล็อกอินเองที่ตรงนี้นะครับ Link with email เลยนะ ไม่มี Google ก็ไปลองกันดูเองแล้วกัน ส่วนคนที่อยากจะลบเล่นใหม่ก็มีคำสั่งลบ Account ให้นะครับ